ต่างคนต่างอยู่ไม่ขอร่วมงานเปิด ห้า คู่จิ้นของวงการเลือกจบความสัมพันธ์ไปต่อไม่ไหว หนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์และแพนเค้กเขมนิจคู่จิ้นในตำนานจากละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวจนกลายมาเป็นคู่จริงและคบหาดูใจกันมาร่วม ห้า ปีก่อนที่ฝ่ายชายจะออกมาเปิดใจว่าสถานะของทั้งคู่เหลือเพียงความเป็นพี่น้องเท่านั้นแต่แม่หน่อยคุณแม่ของแพนเค้กกลับออกมากล่าวว่าลูกสาวไม่เคยคบกับพระเอกหนุ่มจนกลายเป็นศึกน้ำลายของแฟนคลับทั้งสองฝ่ายและถึงจุดอวสานจิ้นเวียร์แพนเค้กตั้งแต่นั้นมา สอง หมาก ปริญ และมิ้นต์ ชาลิดาคู่จิ้นจากซีรีส์สุดโรแมนติกสี่หัวใจแห่งขุนเขาในเรื่องปฐพีเล่รักที่สุดท้ายความฟินก็ต้องหยุดลงเมื่อมีแชทหลุดของหนุ่มหมากที่ต่อว่าคุณแม่ของสาวมิ้นออกมาในโลกโซเชียลจนฝ่ายชายต้องออกมาแถลงข่าวยอมรับผิดและขอโทษก่อนที่ทั้งคู่จะประกาศเลิกคบกันในทันทีแต่อย่างไรตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้คืนดีกันและร่วมเฟรมกันอีกครั้งแม้ว่าจะไม่มีผลงานละครร่วมกันอีกเลยก็ตาม สาม ฟิล์ม ธนภัทรและบีน้ำทิพย์คู่จิ้นจากละครเรื่องเมีย สองพันสิบแปด ที่จู่ๆก็มีเรื่องให้แฟนๆต้องใจหายเมื่อสาวบี unfollow หนุ่มฟิล์มไปแบบดื้อๆแบบที่ว่าฝ่ายชายเองก็ยังงงและไม่รู้มาก่อนจนนางเอกสาวได้ออกมาชี้แจงว่าเหตุผลของการ unfollow แค่ว่าอยากติดตามแค่คนที่อยากติดตามเท่านั้นเล่นเอาแฟนๆนั้นจุกกับคำตอบกันไปเลยล่ะค่ะ สี่ ไมค์ ภัทรเดชและโบเมลดาคู่จิ้นจากละครยายกัลยาที่มี plan จากงาน meeting คู่กับแฟนคลับด้วยกันแต่สุดท้ายก็ต้องหยุดลงเมื่อมีข่าวว่าทั้งคู่นั้นห่างกันไปแถมฝ่ายชายก็มีข่าวกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างสาวปุกลุกเป็นเหตุให้สาวโบน้อยอกน้อยใจแต่ฝ่ายหญิงก็ได้ออกมาบอกว่าไม่ได้มีเรื่องกับทั้งสองเลยแต่อย่างใดแต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้ร่วมงานละครกันอีกเลยจนสาวโบย้ายช่องเลยกลายเป็นว่าอวสานคู่จิ้นไปโดยปริยาย ห้า อเล็กธีรเดชและจอยเรรณีคู่จิ้นจากเรื่องกวนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลและแฟนๆเชียร์ให้คบกันนอกจอและจัดงาน meeting ให้เหล่า shipper มาแล้วแต่สุดท้ายก็ได้ปิดตำนานลงหลังมีข่าวว่าฝ่ายชายมีสาวคนใหม่พร้อมยอมรับว่าเจอและคุยกับสาวจอยน้อยลงในขณะที่สาวจอยก็โพสต์ข้อความตัดพ้อบางอย่างแต่หลังจากนั้นตำนานคู่จิ้นธรณีก็เงียบหายไปในที่สุด